ครับ SanMinifarm ครับนะ โอ้ มื้อนี้ก็มาบ่ไปไกลจากบ่อนเก่าครับนะ แต่ว่ามีสมาชิกมาเพิ่มขึ้นหลายครับมื้อนี้ก็มีพ่อทราย พ่อผันนะ ออกในหูมาดั้งเดิมแล้วก็พ่อว่อนครับ พ่อว่อนแม่ดอนครับนะ เพิ่มขึ้นอีก พ่อผันอยู่ทางปู้นครับนะ SanMinifarm ก็จะมาไล่ออกจากบ่อนเก่าครับนี่ เห็นบ่ครับ เมื่อวานนี้ วานเมื่อก่อนนี่ เสียงรถเกี่ยวครับ นี่ลูกเขาครับ งัวพ่อผันมาเรียบร้อยแล้วครับ ลูกเขาหายครับนะ มาลงกับงัว SanMinifarm ครับ หมู่นั้นที่ไต่กันเทียบไปพุ่นครับ นี่ไปลัดขึ้นนะครับ เนี่ยของพ่อพันธุ์ ของนายหูตัวหนึ่งครับ ตัวยานหมู่ครับ พ่อพันธุ์อยู่เถียงครับ บรรยากาศครับนะ นี่เป็นนาถ้าพ่อเหลิมครับนะ พ่อเหลิม เพิ่นมีงัวอยู่ แต่เพิ่นก็เปลี่ยนพ่อฉลอมแม่เหลียวครับนะ เพิ่นเปลี่ยนแล้ว ว่าท่านได้เอามาใหม่ครับ มันปล่อยออกไป นี่ก็จะเหลือแต่ SanMinifarm ครับนะ อยู่ตัวนี้ SanMinifarm อยู่โคกนี่ครับ เพิ่นนายหูไปลัดอยู่ นายหูเอารถมาครับ สำหรับงัวพ่อพันธุ์ครับนะ แต่เว้นบ่ไปครับ ค่ำมาอย่างนี้จะพากันไปพู้นนะ สีเขียวๆครับนะ มันค่ำแล้วครับนะ นี่หญ้าพอได้กินอยู่ครับนี่ เอ้า เห็นว่าบักสังครับ บักสังครับนะ รู้จักกันบ่ครับ มะสัง เนี่ย โอ้ยครับ บักสัง <laughs> หน่วยงามเลย นี่หน่วยนี่ นี่หน่วยนี่งามครับนี่ มะสังเรา สุกแล้ว เก็บก่อน นี่ นี่บ่ปานใด อันนี้โดนแล้ว นะครับ ต้นเพิ่นอยู่ไสล่ะ นี่ ต้นเพิ่นครับ ต้นสัง หรือเขาเอิ้นกะสังบ่ครับ ก็บ่ฮู้ครับนะ อยู่บ้านเอิ้นแต่หมากสังครับนะ แถวนี้มีหลายครับ มีหลายโคก มีหลายสุสาน มีหลายครับ มะสังเรา โอ้ ดูครับ ชัดเจน คือบักนาวนี่นะครับ ทำเปลือกแข็งครับ เนื้อในก็มีเมล็ด คล้ายๆ บักเขือ มะเขือ แล้วก็ แต่ว่าเปรี้ยวครับ มีเนื้อนำแน่ รสชาติเปรี้ยวครับ ไว้กินส้มตำ เฮ็ดใบก็ไปเฮ็ดป่น เฮ็ดน้ำพริกได้คือกันครับ คือน้ำพริกมะขามนะครับ น้ำพริกมะสัง เปรี้ยวคือกันครับ เอา SanMinifarm ไปนำเขาเสย สะเดาเฮาก็มาแน่แล้วครับนี่ เริ่มแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลุงไส้ ลุงไส้ครับนี่ กินแต่ก่อนนี่ ถ้าหน่วยอ่อนๆ นี่กินกับปลาร้านะ ปลาร้า ปลาร้าบอง ปลาร้าสับนี่ครับ หล่นหลายละ ครับ ลูกอ่อนๆ มัน มียางจักหน่อยคันปากครับ แซ่บครับ ตะกี้บ่มีแนวกิน บักหว้าบักหยังไปซั่นครับเนาะ ทุกมื้อนี้แทบสิบ่มีไผแลครับเนาะ ไผล่ะ ตัวนั้นเฮาไปใส่ พุ้นไปนำแม่มันครับเนาะ นี่พุ้นครับ ว่าสิ มึง แดดสะท้อน ว่าสิไปลาดอยู่พุ้นจั่งใดเนาะครับ ย่างมาอยู่พุ้น ยังเซาห่มท้ายนี่วะครับ เอ้ย ฮ้อนเลยครับนะ หมู่เขากลับแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว นำหน้าด้วยพ่อวอนครับ พู้นฮอดสามแยกครับ พ่อวอน มอไซค์มา พ่อวอนแม่ดอน อาจจะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองก็เป็นของพ่อเตี้ยนายหูครับ แล้วก็ตามมาด้วยข้างบนก็จะเป็นพ่อทรายครับนะ พ่อชาย พ่อทราย แม่เลี้ยงครับนะ ปีนี้มีหลายครับ 12 4 6 8 10 12 13 ตัวครับนะ ตอนนี้ฟางก็ 13 ตัวครับนะ ปีนี้มีหลายครับนะ เข้าใจ ก็อาการของหนูใหญ่ก็ทรงโตครับนะ ไปได้มาได้อยู่ ตุ่มแต่บ่แตกปานใด บ่แน่ใจครับนะ อาการดีขึ้นบ่ แต่ว่าก็สุขภาพดีอยู่ครับเนาะ เอฟซีเพิ่นบอกว่ามาตากแดดหายดี หายเร็ว กลับมาอยู่ครับนะ บ่ไข้บ่ครับ บ่น่าจะไข้นะ บ่มีอาการไข้นะ เอามาลองเลี้ยงไปนำครับนะ จั่งใดก็ลุ้นกันไปครับนะ ขอให้ปลอดภัย เพราะว่าบ่มีหยังสิเฮ็ดได้แล้วครับเนาะ ก็ฉีดยาไปสองเข็มนะ บ่แน่ใจว่าเข็มที่สามบ่ มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เอาแถวมาแล้ว มากันแล้ว บ่มีฟางครับ มีแต่หญ้าหาให้กิน ฟางบ่มีเก็บเลยปีนี้ของพ่อพันธุ์ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่คือเก่าครับ 4 6 8 10 12 14 16 20 กว่าอยู่คือเก่าครับ ทั้งลูกน้อยลูกหยังครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 พุ้นล่ะครับ ประมาณ 23 ถึง 24 ตัวนะครับ 23 ถึง 24 นะครับ ไป มา มาเร็ว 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 มา โดดมา ไป มาเร็ว มาเร็ว มาลาไปก่อนครับ ไป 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 มาเร็ว เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย ไปเร็ว ไป เอ้า เฮ้ย อันนี้เหื่อยเสือกครับ แล้วเพิ่น ลูกเพิ่นอยู่ด้านบนครับ แต่บ่ฮู้เพิ่นคาหยังครับ ไปเร็ว ไปเร็ว เอา ไป ไป เหยียบเสือกบ่ ให้เบิ่ง เข้าขามั้งครับนะ คือเข้าขาบ่ อ๋อ ถอดออกแล้วครับนะ ไป บ่ให้ลูกกินนมครับนี่ แม่นี่ ลูกเพิ่นอยู่บนถนนนะครับ พ่อพันธุ์นะครับนะ ไปเร็ว นี่ก็ใกล้แล้วครับ น่าจะเป็นมื้อแลงนี่ครับเนี่ย ตัวนี้ ตัวลายนี่ คิดว่าแม่นตัวนี้บ่ หรืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย แม่นตัวนี้ครับ น่าจะเป็นมื้อแลง เฮ้ย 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 พ่อพันธุ์ เฮ้ย เร็ว เฮ้ย ไป ไป เร็ว ไปเร็ว ไล่อีกบ่เนี่ย ไล่บ่ ไป ไป ถามว่าไล่บ่ครับ <laughs> สี่นิ้วสี่ นี่ตัวนี้ครับ น่าสนใจครับนี่ ใกล้แล้วนี่ นี่ ตะเบิงอยู่ครับนี่ เฮ้ย ใกล้จะคลอดคือกันนะนี่ ไปดู ไป หนึ่ง เอ้ย หลายตัวอยู่ครับ ไล่ๆ กันเลยของพ่อพันธุ์ ไป เฮ้ย เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ยัง ไปดู ไปดู เฮ้ย เฮ้ย มีแต่หญ้าครับ ฟางบ่มีเลยปีนี้ ผ่านมาได้ครับนะ ผ่านปีมาได้เนี่ย มาเจอหญ้าแล้ว กำลังสิตก เจอหญ้ารอบแรกของปีครับ พ่อพันธุ์นะครับเนาะ งัวจะโซ่แน่ครับเนาะ ขาดเฟืองฟางบ่มี มีแต่หญ้าครับนะ นี่ครับ แล้วก็งัวหลายนำล่ะ เพิ่นก็บ่มีฟางเก็บนำ เอ้ย ถือว่ารอดแล้วครับนะ มาขุนหญ้าทั่วไปจักเดือนหนึ่งปล่อยเลี้ยงนี่ก็สิคืนมาแล้วครับเนาะ ก็สิสมบูรณ์ขึ้นมาแน่ แต่ว่าถ้าใหญ่ตามปกติก็คือสิบ่ครับเนาะ เพราะว่าหมดหน้าเพิ่นแล้ว หมดสุดความสามารถเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ใหญ่ทั่วๆ ไปได้อยู่ โอ้ ตัวนั้นเป็นพ่อพันธุ์ น่าจะได้พ่อพันธุ์ตัวนี้แหละครับ ตัวแดงๆ นะครับบัดนี้ นี่ครับ มาแล้ว ไป ฟังเพิ่น ให้เพิ่นย่างเอาครับ มันไล่ของเจ้าของกันหั่น ไปเด้อ เอ้ย ไปดู โอ้ มีน้ำมานี่ อันหน้ามีน้ำ <laughs> อุดมสมบูรณ์โพดครับ โอ้ เปียกจนได้ครับ ตายแล้วครับ ว่าสิบ่ลงน้ำ ลงแล้วครับ นั่น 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 เฮ้ย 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 ไปแล้วครับ เอาเลย ไป ไป ไปเร็ว นี่ครับนะ หนูใหญ่เฮาครับนะ ใจสู้ครับ หนูใหญ่เฮาไป โอ้ย หายเร็วๆ ครับ หนูใหญ่นะ สู้คือกัน มาครับ สู้นั่นบ่ได้ครับ <laughs> น้ำแดงเฮาเลย หาวคือเก่าดองๆ หญ้าครับ โอ้ หญ้านี่ก็งามนะครับนี่ น้ำเมือกนี่ ไป หนูใหญ่เฮา นี่ครับ เดี๋ยวไปไล่งัวน้อยมาให้เพิ่นก่อนครับนะ โอ้ ตาย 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 ตกข้างทางครับ มันมื่นมั้ง งัวมันโซ่นำ แม่กันนะ มันดิ้นโดนแล้วตัวนี้ เห็นบ่
ว่ามันดิ้นมันตะกุ
ตาย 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 ตาย
มันจะใจขาดเลยดึงขึ้นไป
โอ้ เหตุการณ์ครับนะ
แต่ว่าสิเป็นพริกแนวใดบุ
เพียกว่าเนี่ย มันถลายนี่ ถลายลงนี่นะคือ โอ้ย ไปจากไหนบ่เบิ่งงัว เจ้าของงัวย่างหนีจากงัว ตายกู ว่าแต่ด่าง ด่างอิหยังด่าง
มันลุกบ่ได้คือจังได๋บุนี่ ย่านมันใจขาด มันด่างมันจุ่มน้ำ
มันเมื่อย
ก็เลยมันหวนดังเลย
ไงมันเนี่ยไปไงมันขึ้นเนี่ยว่าจะไล่มันจังได๋ มันบ่มีแฮง
ขาข้างนี้
โอ้ย ห้อยมันเหยียบลุยนี่ดิ
ถลายมันก็พลิกมันเจ็บ
ขาข้างนั้น
มันเพียกวะ
ขาข้างหน้านี่ข้างขวานี่ ใส่
กินหมอครับ
พุ่นห้อยมันดิ้นมาแต่พุ่น
เออ มันขึ้น โอ้ย มันหงายท้องบ่ตอนลง
ขามันพับ
เบิ่งขามันพับบ่
เอาคือบ่ลุกบ่ได้
หมด โอ้ย ขา
ฟอร์มซื่อๆ นี่ ฟอร์มซื่อๆ นี่ ต้องมาตี
ดึงหาง ดึงหาง
มันลุกบ่ขึ้น
ลุกบ่ขึ้น มันแฮง
ตีมัน
ลุก
โอ้ย ลุกบ่ขึ้น ลุกบ่ขึ้น มันพลิกบ่ได้ มันพลิกบ่ได้ มันพลิกบ่ได้
พลิก พลิก
มันพลิกบ่ได้
พลิก ต้อง
พลิกมันมา
พลิกอีกด้านหนึ่ง มาด้านพี่ มึงยกพี่ เออ
ขามันขึ้นมา
เออ นั่นละ เออ โอ้ย ตาย มันล้มตัวนี้ เจ็บขา เจ็บขาตัวนี้ โอ้ เจ็บขา มันขาหักแล้วบ่
ขาหัก
ขาซ้ายขาหักแน่เลย ย่านอยู่ ตาย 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 มันลง มันเพียกมัน
เพราะไอ้แนมมาเห็นหมู่มันแนมอีหยังวะ แล่นมา
โอ้ มันขึ้นบ่ได้ดิ ขาซ้ายมันเจ็บนี่ เบิ่งทรง มันเลยมันดันขึ้นบ่ได้เนาะ มันเจ็บขาบ่ ขาฝั่งซ้ายมะ รู้สึกว่าฝั่งซ้าย
โอ้ย คันคนบ่เห็นง่ายมันก็ใจขาดแล้วมันดังจุ่มน้ำ
แม่น บ่มีแฮงดิ้นเลย บ่ฮู้ว่าแต่ได้ปลาบ่ คือจังบ่วางหู บ่วางจักเทื่อ
นี่จังได๋เอิ้นพวกนั้นก็บ่ยอมได้ยิน
ฮ้องกากๆ อยู่ว่าแต่ฮ้องเล่น งัวน้อยไปฮอดพุ่นแล้วว่าสิไปเอางัวน้อย
เริ่มต้นใหม่แล้ว
ให้มันเอามาง่ายดอกตัวนั้น
โอ้ย มันลุกได้อยู่นั่น มันบ่เจ็บขาหรอก บ่หักบ่หัก
เนาะ
บ่หัก
บ่หักเนาะ โอ้ ตกใจหมด
บ่ได้ซื่อ
มันเมื่อย
ความจังได๋
คนเมื่อยเนาะ
ขนาดพันมาเห็นมึงได้ปาด
โอ้ย บ่ได้ฮู้แล้ว ข่อยก็ไปไล่งัวอยู่พุ่น
จุ่มน้ำเลย คุ้มงัวน้อยอยู่ซั่นเด้ บัดนี้ โอ้ย งัวมันแนมไม่หยังวะ มันแล่นมา
ตาย ตาย คนยังโซ่อยู่ <laughs> ตกนี่ครับ กินมะมอแล้วมันไม่หญ้าหกๆ ครับ หญ้าหกๆ แล้วมันถลายครับ
งัวน้อยอย่าได้อุ้มเมื่อย
บ่ ตกมาเรื่อยๆ ก็มาเด้ล่ะ มื้อเช้าผมก็เอามาแต่พุ่นเด้
มันหันหน้ากลับหลังเจ้าเดียวอะ
มันมากับเฮา เฮาก็ลูบมันมาเรื่อยๆ ย่างเคียงกันมามันก็มาอยู่
โอ้ย อยู่ดาวมันยังบ่ยังมาอยู่
บ้า
อุ้มมาไว้สามแยกไป
อุ้มมาก็ได้ ไปอุ้มเอารถไปอุ้มเอา มาง่ายอยู่ดอก โอ้ ครับนะ พอผ่านเห็นพอดีครับ บ่มีคนเห็นนี่ยากอีกครับนี่ เพิ่นก็ไปลัดทางหน้าซะแล้ว พอใช่ อันว่าก็ไปไล่งัว พอผันมาอยู่กับงัวเจ้าของ มันพลิกบ่ได้ มันเมื่อย มันตกไปแล้วมันสิจุกสิหยังสินะ บาดมันก็จุ่มน้ำบัดนี้ มันก็ดิ้นครับ ปลอดภัยนะครับ โอ้ แต่ละปีครับ ต้องระวังครับ งัวออกจากคอกใหม่สิครับนะ มันโดนออกจากคอกแล้ว เรี่ยวแรงมันบ่มีครับนะ อาจจะเฮ็ดให้เพิ่นเมื่อยล้า ขึ้นได้บ่ล่ะ ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้อยู่มั้ง อ้าว สภาพได้อยู่ครับ สภาพได้อยู่ บ่เป็นหยังครับ เห็นแต่พ่อพันธุ์เบิ่งว่ามึงก็ว่าได้ปลาครับเนาะ ก็อะไรงัวมาเบิ่งใกล้ๆ มันบ่แม่นครับ งัวมันดังนอนน้ำแล้วมันลุกขึ้นบ่ได้ครับ พลิกบ่ได้ นี่ของพ่อซ้ายครับ ไปเร็ว นี่ไงเฮา ครับ นี่ของพ่อซ้ายครับนี่ ของนายหูไปก่อน พ่อว่อนไปแล้วครับ ทางอาลาแล้วไปเมือแล้วพ่อว่อนครับ พ่อว่อนแม่ดอน เออ นี่ครับ เฮ้ย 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 นายหูมาขวางทางครับ นี่ก็ได้เวลาเมือแล้วครับนะ 4 โมงกว่าแล้ว โอ้ หวาดเสียวแล้วครับเนาะ เห็นของเพิ่นก็คือของโตครับเนาะ มาเลี้ยงนำกันครับ ดูแลซอยกัน เอ้า แม่นี่ที่บ่ให้กินนมครับนี่ อุ้มใส่รถมาเลยครับนี่
อาบน้ำ
<laughs> อุ้มใส่รถมาเลย มาถ่ายพี่เลย แม่เพิ่นบ่เอาลูก ไปเร็ว ไปเร็ว เอาไปนั่น เอาห้อง เอาเลย เอา ออก ออกเร็ว นี่มาไว้นี่ครับนะ มาไว้ถ่าหมู่อยู่นี่
ฉีดยาบำรุงเข็มเดียวตัว
ใคร ฉีด แม่ทั้งแม่ทั้งลูก ยาบำรุงธาตุเหล็ก
คือฉีดแม่มันวะ
สองเข็ม ทั้งแม่ทั้งลูก 300 สองเข็ม
คือหมอกกองเนี่ย เห็นบ่ โตแม่ของพี่ดอนนั่น แม่ของขาวนั่น มันทั้งบ่เปลี่ยนยุงสี่ซ้ำ พอยืนบ่ได้ทั้งตัวนั้น
เออ เขามาฉีดให้
อ้วนโตอ้วนของเขา
เนี่ย มาหาหมู่มา มา นี่ก็ถือมาเข็มหนึ่งอะได้นี่ คลอดออกมาก็ฉีดเลย ทั้งแม่ทั้งลูก
สีมันยัง
ฮะ
สีหยัง
น้ำตาล แม่ชื่อน้ำตาล ลูกเป็นน้ำแดง เอาไปอีกพุ่นอีกแล้ว ของแท้ ตัวนั้นละพาหมู่ไป <laughs> ของแท้ <laughs> เอา วันนี้วีรบุรุษเรามาแป๊บเดียวครับ มาเกือบแล้วครับ
ได้ปาดซีน
ก็ได้ปาดซีน <laughs> โอ้ย หามันเด้ งึดหลาย เอ้า พวกควางก็ตื่นเต้นนะซ้ำนี่ครับนะ เลี้ยงในทุ่งมีน้ำก็มาเฝ้าเนี่ยครับเนาะ
กระดาบกระดาบอยู่
มีน้ำสำคัญเรื่องมีน้ำนี่ครับนะ จมน้ำนี่ได้ดึงเข้าดึงยางไว้ จมน้ำนี่เรียบร้อยครับ เพิ่นบ่มีแฮง เพิ่นบ่ได้ออกจากคอกโดนครับ มาใหม่ก็มาเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งก่อนครับ ถ้าสิปล่อยไล่ทุ่งก็ได้นะ คลิปนี้พอๆ ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
หุ่นดีครับงัว
งัวมันเกิด